มันชอบผู้หญิงแต่งตัวที่สวยแต่งหน้าเฉิดฉายทาคิ้วหนาๆมันชอบแก้มนะต้องแดงๆเพื่อนคนนี้มันเป็นคนที่ชอบผู้หญิงแปลกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะปากต้องแดงถ้าปากแดงๆนี่นะผมบอกเลยว่าไอ้เสือมันจะรักผู้หญิงอย่างนี้มากที่สุดและไม่ใช่แดงแค่ปากอย่างเดียวนะมันต้องแดงมาถึงขอบจมูกเลยคุณหนูเชื่อผมไหมครับคุณหนูเป็น มึงใครเนี่ยไอ้โอ้โห จะบ้า
พี่สิงห์อย่าทำแบบนี้
โอ้โหรีบตามเกือบไม่ทันเนี่ยหมายเดินเร็วมากเลยอะจะบาเนี่ยพี่มีอะไรมาให้ด้วย นี่จ้ะ
ให้นั่งในโอกาสอะไรอ่ะ
ก็ คือเรื่องในโอกาสที่พี่จะบอกชบาว่าพี่ชอบชบาไงชบาก็รู้ว่าพี่ตามจีบชบามาตั้งนานแล้วชบาน่าจะเข้าใจพี่นะจ๊ะ
ชบาก็บอกพี่ไปหลายครั้งแล้วว่าคนที่ชบาชอบมีแค่คนเดียว ก็คือพี่เสือ
ไอ้เสือมันเป็นตำรวจใช่ไหมมันโก้มันเท่ใช่ไหมชบาเลยชอบมัน พี่ไม่มีอนาคตชบาเลยไม่เลือกพี่ใช่ไหม
ชบาไม่ได้สนใจว่าพี่สิงห์จะมีอนาคตหรือเปล่า ชบารักพี่สิงห์แบบพี่ชายคนหนึ่งเท่านั้นน่ะชบาไปก่อนนะ
ชบา
เฮ้ยสิงห์
อ้าวคุณหนูครับ
รอฉันนานไหมคะ
ก็ไม่นานนะครับผมมาตั้งแต่ตี 5ครับคุณหนูนี่คุณหนูมาบ่าย 2เลยแล้วครับคุณหนู
ฉันน่ะมัวแต่งหน้าสิสิงห์มานี่เหนื่อย
อะไรนะครับ
ฉันอยากกินกาแฟสักแก้วหนึ่ง
ได้ครับผมสักครู่นะครับ <laughs> นี่ครับกาแฟคุณหนูครับ
ร้านนี้เขาไวนะอุ๊ย
ครับ
สิงห์มันเย็นมากเลยอะค่ะ
คุณหนูเอายังไงล่ะครับ
คือเอาแบบใส่ถุงดีกว่าค่ะ
ได้ครับคุณหนู
เร็วๆ
ไม่มีปัญหาคุณหนู อ่ะนี่ครับ
สิงห์
อะไรคุณหนู
ใส่แก้วแล้วแก้วแหละใส่ในถุง
ใส่ไปในนี้นี่ไงครับคุณหนูปึ๊บนะฮะเรียบร้อยครับคุณหนูนี่ ใส่หลอดคุณหนูนี่อย่างนี้คุณหนูทานได้แล้วนี่ครับ
สิงห์นี่มึงโง่หรือมึงแกล้งโง่เนี่ย
อ้าวคุณหนูก็แดกได้เหรอครับคุณหนู
ก็คนมันเคยอ่ะ
ไปไหนต่อคุณหนูไปยังฮะ
สิงห์ฉันมีเรื่องปรึกษาสิงห์หน่อยอ่ะ
เรื่องอะไรครับคุณหนูเรื่องอะไรฮะ
ฉันน่ะชอบเสือมานานแล้วฉันไม่กล้าบอกกับเสือเขาสิเพราะว่าฉันน่ะเป็นลูกเสียค่ะ
ถ้าผู้หญิงที่มันชอบจริงๆเนี่ยผมจะบอกให้ฟังว่ามันชอบผู้หญิงแต่งตัวที่สวยแต่งหน้าเฉิดฉายทาคิ้วหนาๆมันชอบแก้มนะต้องแดงๆเพื่อนคนนี้มันเป็นคนที่ชอบผู้หญิงแปลกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะปากต้องแดงถ้าปากแดงๆนี่นะผมบอกเลยว่าไอ้เสือมันจะรักผู้หญิงอย่างนี้มากที่สุดและไม่ใช่แดงแค่ปากอย่างเดียวนะมันต้องแดงมาถึงขอบจมูกเลยคุณหนูเชื่อผมไหมครับคุณหนูเป็น มึงใครเนี่ยโอ้โหเอาคุณไปซ่อนไหน ชั้นไหน ชั้นไหน ชั้นไหน
งู
เอ้า คุณหนู ตายแล้วเผลอเตะไปกกตูดเลยคุณหนู
โอ้ยก็สิงห์บอกว่าหมวดเสือก็ชอบผู้หญิงแต่งหน้าจัดจัดคิ้วเข้มเข้มแก้มแดงแดงปากแดงแดงอ่ะ
เอาความจริงไหมคุณหนูเอาความจริงไหมไม่โกหกคุณหนูแล้ว ไอ้เสือมันจะชอบผู้หญิงที่ทรงพลังแข็งแรง
ก็พอได้อยู่นะ
คุณหนูให้ผมเนี่ยขี่หลังกลับไปบ้านได้ไอ้เสือรักคุณหนูเลย
ได้เลยหมวดเสือต้องรักแน่นะ
ผมรับประกัน 100%